Lò nữa lò sai cụ ta cá ô đua ngay khá nu nó nữa là sang ngay cổ lô nữa nu nóอยู่ซอยไก่อวงไก่ขวาดัว เด้อสิเฮ็ดซีนแห้งซีนแดดเดียวอีก แต่บ่ได้ตากแดดเด้อเฮาย่างไฟเอาเด้อ สิบโลเด้อมื้อนี้เด้อ เฮ็ดหลายอย่างห้อยใส่ ห้อยไม้ตอกแหน่แล้วก็ เป็นตอนแด สิเฮ็ด เหือกแห้งเด้อเหือกแดดเดียวเด้อ จะนอย่อยกูยอัว ลุมล้อหนึ่งหูอัวเหือกแต่สิลุมห้องหนึ่ง หนึ่งย่อจอดินโยยูดินโยตึนะ จะหลอกอัวเอ จะหลอกคาเนอะจะนอนนะจะหลอกคาอีอยากคางไง อย่าเลยให้เหือกแดดเดียวเด้อเนาะ จะดินโยยูดินโยตึเอ ข้าก่อนเนื้อขัวเทียเจือขัวเทียเจ เจ้าหลอกกี้นอเจก้าซอยโออีวออีวอเจมาเจ้าหลอกกี้นอ จะนอเลยสร้างกูอ้อโลซื้อกูว่าเมซื้อนอนะ เรียกคาไล่หมาหมดตัวนี้ใช้เรียกคาตัวหลอดลงจ่าเตี้ยนสีก้าลิจานะ ปรุงเครื่อง ตัวนี้ได้ซ้ำนี้แล้วได้ สามหนึ่งแล้ว ตัวนี้สี่ ห้อยเสื้อไม่ตก ใส่น้ำตาล เกลือ เกลือใส่น้อยเดียวเด้อ บ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม ได้ละ เข้ากันละ เดี๋ยวค่อยเสียบตัวนี้เสียบแล้วละ ได้แล้วเด้อย่างซี้น ย่างแห้งส่ำนี้ก็พอดีกิน บ่แข็ง เด็กน้อยกินก็จะนุ่มอยู่